สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มาดูกันค่ะ เช้านี้จะทำกับข้าวเมนูอะไรเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะพี่น้อง สิซุปมะเขือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เนี่ยเก็บมะเขือจากต้นนี่แหละค่ะ ดู ให้ดูต้นมะเขือย่าพานะคะ ปลูกไว้นะคะ สี่ห้าต้นนะคะ ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเก็บเลยค่ะ ซุปใส่ปลาทู นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเขาเนาะ ปลูกสิกินหยังกะ กินที่มีอยู่นี่แหละค่ะ ปลูกไว้กิน ต้นนี้ยังน้อยๆอยู่ ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง เบิ่งต้นนี้อยู่นะคะ ดกทุกต้นนะคะ แต่ยังเล็กอยู่ ต้นนี้ พู้นนะพี่น้องเอ้ย ยังดกอยู่ อยากจะซุปใส่ปลาทูนะคะ ชอบกินนะคะ นี่ ได้หลายหน่วยแล้วค่ะ ต้นนี้ยังบ่เป็นหน่วยปานใด อันนี้ต้นข่านะคะ ยอดเยอะมาก มะระขี้นก อยากได้เอียนด้วยเนาะ ต้นนี้ก็บ่หลาย นี่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ต้นนี้ใหญ่สุดแล้ว เห็นหน่วยใหญ่แล้ว สิซุปกิน นี่ค่ะ นี่ไง เรียบร้อยค่ะ มะเขือพร้อมซุปนะคะ ซุปใส่ปลาทูนะคะ ต้นหอมก็มีค่ะ ผักสวนครัวเรา มีทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมือได้เลยค่ะ กับข้าวเช้านี้ ซุปมะเขือนะคะ เนี่ยค่ะ ทำการซุปเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ซุปมะเขือเปราะใส่ปลาทูค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ